ชาวเมืองลืมตาตื่นได้แล้ว จะเป็นใครกันนะ เป็นใครกัน มาเฟียก็คือ มาเฟียก็คือ พี่สุชาติไง
โถ่ให้ตายสิ
ชโยฉันชนะอีกแล้วล่ะ
แซมมี่พูดกันตรงๆนะถ้าเรามีผู้เล่นจริงๆมากกว่านี้บางทีเราอาจจะ
พี่พูดอะไรนะพี่สุชาติแบบนี้มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจของวิงกี้แล้วก็คุณโบนะ
งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะฉันขอท้านายถ้านายชนะฉันจะเชื่อในโชคและสัญชาตญาณของนาย
รับคำท้าแล้วฉันควรทำไงล่ะ
เริ่มต้นด้วยการมาทำงานประดิษฐ์ดีๆกันเถอะ ไงครับทุกคนวันนี้ผมท้าให้แซมเอาชนะผมในบอร์ดเกมให้ได้ล่ะ
บอร์ดเกมเหรอ พี่ควรจะบอกฉันตั้งแต่แรกสิ ฉันชนะพี่ได้ง่ายๆอยู่แล้วจะเกม Alias Monopoly Jenga หรือเกมมาเฟียก็ได้ชนะได้เป็นล้านครั้งเลย
ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกนะแซมมี่บอร์ดเกมนี้จะไม่ธรรมดาสุดๆเลยระวังเวลาใช้คัตเตอร์ด้วยนะครับทุกคน แรกเริ่มคือเราจะต้องทำตัวของเราเองก่อนและอันดับที่2ก็คือนี่เลยเจ๋งไหมล่ะ
อะไรนะพี่จะทำนาฬิกาเหรอ กระดาษลังชิ้นนี้ดูเหมือนนาฬิกามากจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่นะแซมธีมหลักของงานประดิษฐ์ของเราวันนี้จะเป็นเกม Among Us
เจ๋งสุดยอดไปเลย ทุกคนครับ เราเคยทำงานประดิษฐ์จากเกม อะมังอัส กันมาแล้วนะ พวกคุณลองคลิกหาดูได้ในช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอพวกนั้นได้เลย ฉันพร้อมจะช่วยแล้ว
นายควรจะตัดชิ้นส่วนพวก
โอ้ยพี่สุชาติฉันรู้นะ
ระหว่างนี้ผมจะจัดการกับกระดาษลังพวกนี้ต่อตรงนี้จะเป็นจุดที่เราติดเพื่อนลูกเรือของเราลงไป
นี่คือลูกเรือของพี่นะพี่สุชาติ ฉันคิดว่าพี่น่าจะต้องใช้เจ้าตัวนี้แล้ว
โอ้นายมาทันพอดีเลยคู่หูกดไลค์ให้แซมสำหรับการมองการไกลของเขาหน่อยสิ <laughs> อย่างที่เห็นเราจะติดกาวลูกเรือของเราทั้งสองฝั่งของชิ้นนี้และตอนนี้มาดูสิ่งที่ผมมีนี่สิทุกคนนี่คือแม่เหล็กขนาดเล็ก วันนี้แม่เหล็กจะเป็นส่วนสำคัญในงานประดิษฐ์ของเราเราจะต้องติดเข้ากับ ติดเข้ากับ ติดเข้ากับ เฮ้ยแซม
พี่สุชาติพี่หยิบเนี่ยมาผิดอันนะ พี่ต้องใช้แบบพลาสติกกับแม่เหล็กสิ
โอ้จริงด้วย
อย่าลืมกาวนะ
แบบนี้แค่ไม่กี่หยดก็พอให้ยึดไว้ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องติดแผ่นอลูมิเนียมเล็กๆไว้บนนี้ คงต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยล่ะ
ฉันจะทำให้ทันทีเลย ก่อนที่พี่จะรู้ตัวซะอีก
งั้นหรอโอเคเอาเลย ว้าวนายทำได้จริงๆด้วยแซมมี่
ใช่สิ ก็ฉันเป็นนักประดิษฐ์ความเร็วแสงไง พี่น่ะต้องใช้เวลาสัก10 ปีหรือประมาณนั้น
ฉันก็เร่งความเร็วตรงนี้นิดนึงเหมือนกันนะ
ก็ได้ งั้นเราเสมอกัน
<laughs> ตามนั้น โอเคครับทุกคน เราทำตัวผู้เล่นของเราแล้ว เรียกพวกเขาแบบนั้นแล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องทำกลไกที่จะช่วยให้เราระบุว่าใครเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ในเกมนี้
พี่สุชาติไม่ใช่ว่าฉันสงสัยอัจฉริยภาพของพี่หรอกนะ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเกมนี้จะทำงานยังไง
<laughs> เอาล่ะแซม ฉันจะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดนะ ก่อนอื่น นายรู้จักเกมประเภทที่มีไม้ขีดหลายๆอันที่อันหนึ่งสั้นกว่าอันอื่น แล้วโดยปกติแล้วใครที่จับได้ไม้สั้นจะแพ้ใช่ไหม ฮะ นี่แซมมี่
ใช่ เราเคยเล่นกันที่ทีบีดาบ้าหนหนึ่งเพื่อเลือกว่าใครจะต้องล้างจานหลังจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่ แต่ก็นะหนนั้นฉันแพ้
นั่นแหละ พื้นฐานของเกมนี้ก็ทำงานแบบเดียวกันเลย เว้นแต่เราจะไม่ต้องใช้แท่งไม้ขีดกับเกมนี้ คนที่ทำธงนี้เด้งขึ้นมาได้ จะชนะ
ฟังดูสุดยอดไปเลย ถูกไหมทุกคน งั้นกดไลค์ให้เราด้วยนะ
ตอนนี้เราจะเอาชิ้นที่หน้าตาเหมือนนาฬิกาอย่างที่แซมเรียกนี้มา และติดกลไกธงไว้กับชิ้นนี้ ตรงนี้สอดผ่านช่องด้านหน้าสุด เพื่อให้แน่ใจว่าทุกส่วนยึดไว้แน่นหนา เราจะเพิ่มส่วนนี้ไปเพื่อรองรับด้วย เยี่ยม ส่วนตอนนี้เราต้องติดชิ้นส่วนอีกจำนวนหนึ่งบนฝั่งตรงข้ามของช่องว่างพวกนั้น ฉันอาจจะต้องขอให้นายช่วยตรงนี้หน่อย แซมมี่
ฉันพร้อมให้บริการพี่เต็มรูปแบบเลยพี่สุชาติโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยชิ้นส่วนจงมาติดกัน ฮ่าฮ่า
ว้าว ทุกคนดูนี่สิครับ แซมติดแม่เหล็กเข้าที่ให้ด้วยนะเนี่ย เป็นคาถาที่มหัศจรรย์สุดๆเลยเพื่อน
โอ้ <laughs> ขอบคุณนะ เฮ้ นั่นอะไรนะ
นี่คือส่วนแถบที่ยาวที่สุดของกระดาษที่ใช้ในงานประดิษฐ์ไง เราต้องม้วนกระดาษแบบนี้เพื่อทำชิ้นส่วนศูนย์กลางในงานของเรา อย่างที่พวกคุณเห็น เราต้องใช้กระดาษม้วนอีก เป็นแบบที่เรียวกว่าและยาวกว่าชิ้นแรกนิดหน่อย และประกอบทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกันแบบนี้ ต่อไปเราจะต้องทำรูบนชิ้นนี้ด้วยสว่าน
ทุกคนพวกคุณขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณในขั้นตอนนี้ด้วยนะ
โอเค ส่วนนี้คือปุ่มกดสำหรับบอร์ดเกมของเรา
ฉันว่ามันน่าจะดูสว่างสดใสกว่านี้นะพี่สุชาติ
ได้เลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วยังแซมมี่
ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
ทุกคน คราวนี้มาดูกันดีๆนะครับ เพราะเราจะติดตั้งส่วนนี้เข้าไปในกลไกแล้ว ชิ้นส่วนที่เล็กแต่สำคัญมากๆนี้จะช่วยยึดเส้นด้ายให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เราจะสอดด้ายไว้ตรงนี้ แล้วดึงผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งของตัวงาน จากนั้นเราจะสอดด้ายผ่านช่องว่างนี้เข้าไปในปุ่มกด แล้วไขว้เป็นกากบาทด้วยหนังยาง แบบนี้ไง และในที่สุดเราก็จะติดปุ่มกดเข้ากับงานประดิษฐ์ เสร็จแล้ว นี่คือสิ่งที่เราได้นะ
นี่พี่สุชาติ เราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่าทุกอย่างทำงานถูกต้องน่ะ
ถามได้ดีนี่แซม เราต้องวางตัวผู้เล่นทั้งหมดของเราเข้าที่ก่อน นี่ไง แม่เหล็กสองชิ้นนี้จะประกบเข้าด้วยกัน มาเร่งมือกันหน่อยดีกว่า
ว้าวอย่างนี้ก็คือข้างใต้ของงานประดิษฐ์ของเรางั้นเหรอ
ใช่แล้ว เราจะยึดตัวผู้เล่นของเราให้อยู่กับที่ด้วยแท่งไม้ และขั้นตอนถัดไปของเราคือการปักกรี ติดตามชมกันต่อนะครับ
ทุกคนตะกั่วบัตรกรีไม่ใช่ของเล่นนะ อย่าลืมทำงานภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่เสมอล่ะ ส่วนฉันเชื่อมือพี่สุชาติเวลาทำงานประเภทนี้อยู่แล้ว
โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ชิ้นส่วนตัวผู้เล่นทุกชิ้นของเราเชื่อมต่อกันเป็นวงจรเดียวแล้ว สิ่งที่เหลือก็มีแค่เชื่อมต่อทั้งหมดเข้ากับมอเตอร์ นี่เป็นอันที่สองนะ บอกไว้ก่อนว่าเราจะวางส่วนนี้ไว้ใต้สวิตช์กดนะ ตรงนี้ไง
พี่สุชาติ ฉันทำวงกลมที่พี่ขอมาแล้ว ทำไมเราต้องใช้ด้วยล่ะ
ดีมากเลยแซมมี่ ที่จริงชิ้นนี้จะหมุนได้นะ และนายเห็นแถบอลูมิเนียมที่อยู่ตรงนี้ไหม ทันทีที่ลูกเรือในทีมเราชนกับแถบตรงนี้ ธงก็จะเด้งขึ้นมาประกาศตัวผู้ชนะไง
ไม่จริงนะพี่สุชาติ นี่มันฟังดูเจ๋งยิ่งกว่าที่ฉันเคยคิดไว้อีกนะ
<laughs> ขอบใจแซมมี่
พี่รู้อะไรไหม ถ้าพี่พิสูจน์ให้ฉันเห็นได้ว่าทุกอย่างทำงานถูกต้อง ฉันจะประกาศอย่างเป็นทางการให้เลยนะว่าพี่น่ะเป็นเพื่อนที่เจ๋งที่สุดในโลก
<laughs> แซมมี่ ถึงจะไม่ได้รับเกียรตินั้นฉันก็ต้องทำให้นายอยู่แล้ว แต่ในเมื่อนายเสนอขึ้นมา
แต่กลไกอะไรก็ตามต้องได้รับการทดสอบสักหน่อยก่อนนะ เห็นด้วยไหม
แน่นอน ดูนะ เรากดตัวลูกเรือตัวไหนก็ได้ตามที่ต้องการ กดแบบสุ่มไปเลย จนกระทั่งฮึบธงเด้งขึ้นมาแล้ว นั่นไง
พี่สุชาติที่รัก ฉันภูมิใจอย่างยิ่งที่จะได้ประกาศว่าพี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลก เราต้องมาถ่ายเซลฟี่ด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมเราไม่ทำงานประดิษฐ์ของเราให้เสร็จกันก่อนล่ะ
ก็ได้
แต่ในฐานะเพื่อนที่ดี ฉันไม่ถือหรอกนะว่านายจะกินนิวเทลล่าโดยไม่มีฉัน แบบว่าถ้านายต้องการอะนะ
อย่างนั้นเหรอ แล้วก็พลาดขั้นตอนการตกแต่งสุดโปรดของฉันน่ะเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
<laughs> ขอบใจแซม ลงมือกันเลย
ยังมีอีก เอาอีก
ช้าหน่อยคู่หู อย่าโยนเข้าของสิ
เอานี่ด้วย
ขอบใจเพื่อน
พี่สุชาติรับต่อจากตรงนี้ไปนะ นูเทลล่าฉันอยู่ไหนนะ
หายใจก่อนเถอะแซม เราทำงานประดิษฐ์ของเราเกือบเสร็จแล้วนะ ฮึบ อีกแค่นิดเดียว หืย เยี่ยม มาตกแต่งธงกันเถอะ อ่าฮะ และทำให้ทั้งหมดนี้ดูเรียบร้อยหน่อย จริงไหมทุกคน แบบนี้ไง งานประดิษฐ์ชิ้นนี้เสร็จแล้ว พวกคุณมาลองดูกันด้วยตัวเองสิ นี่แซมมี่ เหลือนิวเทลล่าไว้ให้ฉันด้วยนะ เอาล่ะคราวนี้นายจะว่าไงบ้างแซมมี่พร้อมจะแพ้ไหม
แห่ฝันไปเถอะพี่สุชาติ
มาเริ่มกันเลย
ส่วนฉันเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
เอานี่ไปเลยสองตัวในคราวเดียว
โอ้แซมคอยดูก่อนเถอะนะ โอ้ฉันชนะฉันชนะฉันรู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> เยี่ยม
อะไรนะนี่ไม่ยุติธรรมเลยล็อกผลไว้แล้วนี่
โอ้ยไม่เอานะนายต้องเรียนรู้ที่จะพ่ายแพ้บ้างนะทุกคนครับผมหวังว่าพวกคุณจะชอบงานประดิษฐ์ชิ้นนี้นะไปลองทำสักชิ้นที่บ้านและเล่นกับเพื่อนๆของคุณด้วยล่ะ
บ๊ายบาย
ขอนกรรไกรกระดาษ
<laughs> ไว้พบกันใหม่นะทุกคน